ม แล้วก้ม ลงกราบ ขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มี วิชา ให้เสียงกังวานหวานแววดังมีมนตรา ขอให้เมตตามหา นิยม กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแคว้นเมืองพิจิตร ได้เห็นสักนิด ขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโง ใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคงลงนาจังงัง ผม เองไม่ หลอก ขอพรต่อหลวงปู่สุข ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์ขลัง วอนหลวงปู่โตพรหมรังสีที่วัดระฆัง ขอให้ลูกตังกังวานตะโกน สิบนิ้วพนม แล้วก้ม ลงกราบ แทบจะท้อแล กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน วอนหลวงปู่ทวดอยู่วัดช้างให้จงได้ช่วยดล พี่น้องทุกคน สงสารผมที
เป็ดต้นกล้วยไม่มีครับ ทำไมเนี่ยไปเขาบอกเลยเนี่ยเขาไม่ได้เขาปิดเนี่ยเบียดเขาไม่มีเขาไปทำ
เลตานะเมตังสเมตาภทันตา อวิกิตจิตตาภริตังพนัน ตุ ธัมมัสสนกาโลยัมมทันตาธัมมัสสนกาโลยัมมทันตา ธัมมัสสนกาโลยัมมทันตา สังเคกาเมจรูเปกิริสิกระตเตจันทริเกวิมาเน ทีเประเตจะคาเมตรุวนาคาเนขวัตุมหิ เอเตภุมมาจยันตุเทวาทลาทลาวิสเมยคาคันธปนันดา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสา ทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสนกาโลยัมมทันตาธัมมัสสนกาโล ยัมมทันตาธัมมัสสนกาโล ยัมมทัน ตา นะโมนมัสการข้าจะขอ โอ้ พระบุญที่ศาสนาจารย์เจ้าอันลำ ข้าจะไหว้คุณพระธรรมอันประเสริฐนี้ ละโยง ข้าจะไหว้คุณพระสงฆ์อันทรงสิกขาอีกทั้งครูบาอาจารย์ทั้งตึกพระเทวดากลา ที่เจ้าเทวดากาที่สิงสู่อยู่ในป่าไม้ในไพร พนม ที่มาถมทับล่วงหลับในชานานยังมีคำบูชาทานนั้นกล่าวไว้ว่า อันว่าพญานาคเกิดมาจากไหนจะเป็นนาคที่กินกุ้งหรือว่าจะเป็นนาคที่กินปลา กระนานาเรือ คือตั้งแต่องค์สมเด็จพระทศพลญาณเจ้าท่านได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลกยานยังมีท่าน ที่อยู่เบื้องต่ำใต้บาดาลได้เกิดการเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เอาเธอก็จึงได้กลับกลายร่างเป็นมานพหน่อยขึ้นมาก้มกราบนมัสการแด่องค์สมเด็จพระเตตันเป็นคนเดชา เอาเธอ เพื่อจะขอเอาจึงอุปสมบทองค์ตถาคตเจ้าก็บวชให้ตามใจปรารถนา เมื่อเหตุจะบังเกิดมีแก่พระภิกษุองค์นั้นใส่เท้าเธอก็เข้าไปนอนอยู่ในกุฏิสตินั้นก็ลืมลง และไหลลงเข้าไปสู่พระราชวังร่างกายของท่านนั้น ก็จึงได้กลับกลายเป็นงูคดอยู่นี่เต็มกุฏิทั้งเพื่อนชีที่เป็นเพื่อนสงกันมาเห็นข่าว ก็จึงสะดุ้งตกใจกลัวก็จึงได้นำมาเนื้อความทั้งนี้ขึ้นไปกราบทูลแก่องค์สมเด็จพระเตสันเป็นพุทธเจ้า ท้าวเธอจึงตรัสให้หาภิกษุองค์นั้นมาและจึงตรัสว่าท่านเอ๋ย ท่านจะอยู่ในศาสนาของเรานะไม่ได้ขอให้ท่านจงกลับไปยังเมืองบาดาลของท่านแต่ยังเขา ส่วนพระนาคนั้นเราเมื่อได้รับฟังพุทธฎีกาและจึงกราบทูลว่า ตัวพระพุทธเจ้าข้า อันตัวข้านี่จะขอฝากให้เอาแต่นามของข้านั้นใส่ไว้ หากบุคคลใดจะอุปสมบทในศาสนาของพระองค์ก็ขอจงให้เรียกว่าบวชนาค นั้นด้วยเถิดเถิดพระพุทธเจ้าข้า เหตุนี้จึงเรียกกันละบวชนาคตั้งแต่กาลบัดนั้นจนถึงกาลบัดนี้ ถ้าเมื่อยก็พลิกซ้ายพลิกขวาเลยได้ลูกเด้อ เมื่อยก็พลิกซ้ายทำมันนั่งนานเมื่อย นะ เอาหาทุกไว้ตอนจบตอนใกล้ที่จบนะ หาเตรียมไว้ก็ได้นะ เอาพอนาคถ้าเมื่อยก็พลิกซ้ายพลิกขวาเลยเด้อ พลิกซ้ายพลิกขวาเลยก็ได้ ถ้าไม่ไหวก็คัดตมาดเลยก็ได้เนาะ ถ้าไม่ไหวก็คัดตมาด มือไม่ต้องพนมก็ได้เนาะปู่ย่าตายายเหมือนกันนะ ก็ นั่งฟังเฉยๆนะ เอาพลิกซ้ายพลิกขวาถ้านั่งกับเมื่อยคัดตมาดเลยตามสบายเลยลูกไม่ต้องซีเรียสนะ หนูก็จะได้